สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเผยเคล็ดลับง่ายๆนะครับของการขึ้นฟาดนะครับ ขึ้นฟาดนะครับไม่จำเป็นต้องยกขาข้างไม่ถนัดให้สูงนะครับ เหมือนผมนะครับเวลาขึ้นฟาด เวลาอยากยกสูงก็สูงนะครับ เราบังคับได้ เวลาอยากยกต่ำก็ต่ำนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราจะสามารถขึ้นฟาดได้ไหมนะครับถ้าเรายกขาข้าง ไม่ถนัดต่ำๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อาศัยแรงเหวี่ยงแล้วก็บิดสะโพกนะครับ ไม่จำเป็นต้องยกต่ำก็ขึ้นฟาดได้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยากให้สวยก็ยกให้สูงนะครับ ในการขึ้นฟาดตะกร้อนะครับขอแค่ชัวร์นะครับไม่จำเป็นต้องสวย ขึ้นให้ชัวร์นะครับให้ข้ามก็พอแล้วนะครับ จะลอง ยกขาข้างซ้ายต่ำๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ เตะขึ้นไปต่ำๆนะครับ มันก็สูงได้นะครับ แต่ถ้า เรายกสูงได้ไหมได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าผมจะยกสูงได้ขนาดไหน นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเรายกสูงนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ จะยกข้างซ้ายให้สูงกว่าเดิมนะครับผม ไปชมกันครับ เห็นไหมครับ ผมลงลักษณะอย่างนี้คือผมไม่ค่อยชินนะครับกับการยกข้างซ้ายให้สูงนะครับมันเป็นความถนัดของแต่ละคน นะครับผมเอาเป็นว่าในการขึ้นฟาดตะกร้อนะครับ ข้างที่ไม่ถนัด ไม่ต้องสูงก็ได้นะครับ ยกให้ต่ำก็ได้นะครับสูงก็ได้แต่ก็ยิ่งดี นะครับผม โอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ของการขึ้นฟาดตะกร้อ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผม Narong Channel กับตะกร้อเทคนิคด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับอะไรนะครับ